อืม เอาแตงเดินไปก่อน อืม อืม แล้วกราบครูบาอาจารย์นะคะ ที่อยู่ณที่ถ้ำนี้นะ สวยมากเลย กราบพระแก้วมรกตนะคะ
นี่แหละตรงนี้แหละ
เนาะ
เออ มันเดินไปสู่ปากปากถ้ำ
อย่างนั้นนะ อืม อืม อ๋อมีช่องแสงพญานาค
ไหวเปล่าพ่อไหวเปล่า
ไม่ไหวหรอกพ่อไม่ไหวหรอก
เออ
มันสูง
ไปเลย
อืม
เราปากถ้ำเหอะ
เออ อาแตงเคยมาแล้วเหรอ
เข้ามาแล้ว
อ่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัด ถ้ำปะทุนนะคะจังหวัดชลบุรี อ่าเป็นเขตรอยต่อนะคะจังหวัดชลบุรีกับอ่า เขาชะเมาจังหวัดระยองนะคะเนี่ยเพื่อนๆมาได้เลยนะ ทำนะคะ ที่วัดนี้ด้วยนะข้างในเนี่ยค่ะมีพระแก้วมรกตสวยเลยแล้วก็มีหินงอกหินย้อยแล้วก็ใครอยากจะชมนะคะแสงที่ลอดผ่านนะคะออกไป โอ้ยมามาชมได้เลยที่นี่สวยมากนะคะแล้วเดี๋ยวตอนนี้เราพักเหนื่อยแป๊บนึง เดี๋ยวเราจะเข้าไปในถ้ำกันนะคะ ด้วยน้ำ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในถ้ำกัน นะถ้าเป็นทานน้ำลอด ถ้าหน้าแล้งนะคะน้ำก็จะแห้งแต่ถ้าเกิดหน้าฝนเนี่ยน้ำจะ เต็มถ้ำเลยเพราะฉะนั้นเราต้องเขาบอกว่าถ้าร่างกายต้องพร้อมใจไม่เต็มร้อยห้ามแตะ เราก็เลยเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราพร้อมเมื่อไหร่เราจะขึ้นไปนะคะ
โอ้
อันนี้
โหสูงเนาะ
เนี่ย ค่ะ เดี๋ยวไว้เราจะไปรีวิวให้ดูนะทีหลังนะคนที่ชอบเที่ยวเชิง อนุรักษ์นะคะ เนี่ย ก็อยากให้มานะคะที่นี่เป็นอีกที่หนึ่ง ไม่ไกลจากกรุงเทพนี่เห็นไหม ความสดความ เขียว ธรรมชาติมากๆเลยแล้วก็นี่มี ท้าววิรูปักษ์นะคะเฝ้าอยู่ปากทางถ้ำนะ
อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นเรือนะ เรือที่เราจะใช้ล่องเข้าไปในนี้ อืม ไอไอตัวเล็กบ๊ายบาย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 จุ๊บจุ๊บ ถึงแล้ว ว้าว สวยไหมคะ สวยไหมคะโอ้เนี่ย unseen มากๆเลยนะ ถ้ามีโอกาสนะคะแนะนำนะให้มาที่นี่นะ นี่ แล้วก็มีรอยพระพุทธบาทนะคะ ถ้ำทองคล้องหินนะก็เดินตรงไปตรงนี้นะแต่เดี๋ยวเราไปตรงนู้นก่อน พาพ่อมาไหว้พระก่อน โอ้ อันนี้พัฒนาไปเยอะเลยค่ะ ขอเข้านะคะ โอ้สวยมากเลยค่ะ ว้าว เห็นไหมคะเพื่อนๆ ไปถึงนู้นนะ ดูดิ สวยไหมคะ โอ้ ชลบุรีมีไม่แพ้ที่อื่นเลยนะ โอ้มานะคะ มานะ ลองมานะจ้ะ ให้มารู้จักนะคะ มาทำบุญเยอะๆนะ ถ้ำที่สองนะคะ ที่เราจะเดินทางไปนะ ขอผ่านทางนะ ลูกขอมาเที่ยวชมบารมีนะคะ ของพ่อปู่แม่ย่านะคะ ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้นะเจ้าค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ให้ลูกมาชมนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ไป พ่อไป ไป อันนี้คือปากทางถ้ำนะ ที่เราลอดมานะ เรียกว่าถ้ำน้ำลอด ก็เดี๋ยวจะมีเรือมารับเรานะคะ เขาจะให้เวลาที่เราจะอยู่นะคะ เที่ยวชมบริเวณเนี้ย ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนะคะ เพราะว่ามี ข้างในถ้ำเล็กๆๆๆที่เราสามารถเข้าไปชม ได้นะคะ สามารถที่จะเดินไปได้ แต่ว่าเผอิญมีเรามีคุณพ่อมานะคะ ก็ไม่สะดวกเนาะ ในพื้นที่ที่มันแลลาดชันเราก็จะไม่เข้าไปนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะ เพื่อนๆอยากมา adventure ก็ นี่ ที่นี่เลย ที่นี่เลยนะคะ แนะนำนะ ไม่ไกลไม่ไกล จ้ะ
กูก็ตาย
ไป โอเคเดินทางต่อ
ไปก่อนนะเพื่อนๆ พ่อเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะ บ๊ายบาย